สังเกตไหมครับว่าช่วงยุค 80 90 จนถึงปี 2000 เนี่ยเราจะเห็นบรรดาศิลปินดาราส่วนใหญ่เนี่ยแจ้งเกิดจากการเป็นนักแสดงมาก่อน แล้วก็ผันตัวมาเป็นนักร้อง ซึ่งการเป็นนักร้องเนี่ยถือว่าเป็นความท้าทายที่ทั้งเจ้าของค่ายเอง ทีมงานทำเพลงหรือแม้กระทั่งตัวศิลปินเองเนี่ยต้องเจอกับบททดสอบหลายอย่างเพื่อให้งานแต่ละชิ้นออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด ซึ่งการที่จับดารามาเป็นศิลปินมาเป็นนักร้องเนี่ยถือว่าเป็นการกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงสุดๆ เพราะถ้าทำออกมาดีแน่นอนครับผลตอบรับย่อมตามมาอย่างชนิดที่ว่าคาดไม่ถึง แต่ถ้าทำออกมาแล้วรู้สึกแบบ ได้แค่สักชุดสองชุดเนี่ยมันก็คือความแป๊กแป๊กในที่นี้ก็คือผลตอบรับอาจจะไม่ได้ work เท่าที่ควร ซึ่งเคสเหล่านี้ที่ผมเจอมาตลอดทั้งชีวิตที่ผมเกิดมาเนี่ยเราเจอกับเคสที่จับดารามาเป็นนักร้องเนี่ยหลายคนแล้วแน่นอนครับบางคนประสบความสำเร็จทำยอดขายระดับล้านตลับไปเลยก็มี และบางคนเอาพูดง่ายๆครับ ดังแค่เพลงเดียวก็ถือว่าสุดยอดแล้ว เช่นเดียวกับเขาคนนี้ครับแจ้งเกิดจากงานแสดงแต่ว่าการเป็นนักร้องเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่มั่นใจเอาซะเลยครับสำหรับเขาคนนี้พี่โมทย์ ปราโมทย์แสงศรเป็นนักแสดงวัยรุ่นที่จะเกิดในยุคเดียวกับพี่มอสปฏิภาณพี่เต๋าสมชายซึ่งถือได้ว่าเป็นทีนไอดอลของวงการบันเทิงในช่วงเวลานั้น แต่สำหรับหนุ่มปราโมทย์เนี่ยหลายคนนึกภาพไม่ออกเลยนะครับว่าการที่หนุ่มโมทจะมาเป็นนักร้องเนี่ย จะออกมาเป็นยังไง แนวเพลงจะเป็นยังไง เพราะว่า ช่วงที่ก่อนจะออกอัลบั้มกับค่ายเพลงยักษ์ใหญ่อย่าง RS เนี่ย มีคนเคยทักนะครับว่า เอาแค่รุ่งกับงานแสดงก็พอแล้วทำเพลงอ่ะยาก เรื่องนี้เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าหนังสือพิมพ์ที่ว่านั้นก็คือไทยรัฐนั่นเอง และพี่โมทก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่า เจ้าตัวยังวนเวียนกับการรับงานแสดงมาโดยตลอด แต่สำหรับงานเพลงนั้นเขาไม่เคยคิดถึงเลย เพราะว่าแม้จะมีค่ายเพลงติดต่อมาหลายครั้งแล้ว แต่สุดท้ายหนุ่มโมทก็ขอปฏิเสธครับ โดยหนุ่มโมทเนี่ยถึงขั้นไปดูดวงกับพระท่านหนึ่งทักมาว่า งานแสดงอ่ะ โมดอ่ะยังไงก็ต้องมีเข้ามาตลอด และดูเหมือนว่าจะรุ่งด้วย เพราะว่า ด้วยความที่แต่ละบทบาทที่เขารับเนี่ย แน่นอนว่ามันเข้าถึงคนดูดังนั้น การที่จะเป็นนักแสดงเพื่อทำหน้าที่ส่งต่อให้กับคนดูเนี่ย มันง่ายกว่าการเป็นนักร้องซะอีก ดังนั้นเรื่องของงานเพลงอ่ะทำยังไงก็ไม่รอดอยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของสิ่งที่พระท่านนั้นเขาทำในดวงมา จนในที่สุดครับโอกาสก็มาถึงเมื่อคุณโมทก็ตัดสินใจทลายกำแพงที่เขากลัวมาว่าจะไม่มีโอกาสการเป็นนักร้อง ให้กลายเป็นมีโอกาสครับเพราะว่าทาง RS ก็เลยเห็นว่าความสามารถแบบนี้แหละจะปล่อยไปได้ยังไง ก็เลยจับให้คุณโมทมาเซ็นสัญญาเป็นศิลปินในสังกัดทันทีก็มีผลงานหนังให้ได้ดูกันก็คือโลกทั้งใบให้นายคนเดียวซึ่งเป็นหนังที่แจ้งเกิดคุณโมทอย่างเต็มๆก่อนที่จะมีผลงานหนังกับทางไฟสตาร์อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องสติแตกสุดขั้วโลกซึ่งถือเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่พี่พจน์อานนท์เป็นผู้กำกับนะครับในขณะเดียวกันหนุ่มโมทเล่นหนังเรื่องนี้ก็ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ถึง2เพลงนั่นก็คือเพลงจะเก็บไว้เพื่อเธอและเปลี่ยนรักในใจ จะเก็บไว้เพื่อเธอเป็นเพลงดังของวงหนึ่งที่เคยทำเพลงกับค่าย RS ไปแล้วจะไม่ได้เป็นชื่อวงอะไรนะครับใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยกับอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงใหม่เปลี่ยนรักในใจนะทั้งสองเพลงก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากแฟนหนังแล้วก็แฟนเพลงที่เริ่มที่จะชื่นชอบคุณโมทมากขึ้นจนในที่สุดครับก็ใช้เวลาเพียง1ปีเต็มๆในการฝึกฝนการเป็นศิลปินเพื่อพร้อมสำหรับอัลบั้มแรกที่ชื่อว่าปราโมทวางแผนเมื่อวันที่ 16 เมษายน 2540 โดยมีเพลงดังก็คือเพลงคอยแค่มองตาก็เข้าใจแล้วก็สั่นสะเทือนซึ่งกระแสตอบรับนั้นถือได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีใช้ได้เลยทีเดียวครับ